ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันขับรถไปเองก็แล้วกัน รถของฉันน่าจะโดนชนน่ะ นายลงมาจัดการให้ฉันหน่อยสิ
สวยแล้ว รถราคาแพงขนาดนี้ฉันจะมีปัญญาชดใช้ไหมเนี่ย
อ้าวนั่น
มะนาว
มาแกรีบลุกขึ้นมาก่อน
ฉันก็นึกว่า แกเป็นเจ้าของรถคันนี้ซะอีก นึกว่าเจ้าของรถจะมาทวงค่าเสียหายกับฉัน
เราก็เรียนจบกันไปตั้งนานแล้วนึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้จะได้มาเจอแกที่นี่
พอดีว่า ฉันจะมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนั้นน่ะ แต่ฉันไม่ทันได้ระวัง ฉันก็เลยมาชนรถของคนอื่น รถคันนี้ราคาแพงซะขนาดนั้นฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีปัญญาชดใช้ให้เขาไหม
ถ้างั้น เอาแบบนี้นะ เดี๋ยวเธอรีบเข้าไปสัมภาษณ์งานก่อนเดี๋ยวตรงเนี้ยฉันจะรับหน้าแทนเธอเอง
เออมะนาวแบบนั้นมันคงไม่ดีหรอกมั้ง
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอก ไหนๆที่ตรงนี้ก็ไม่มีกล้องสักหน่อย ไม่มีใครรู้หรอกนะ
อืมงั้นก็ได้ ยังไงก็ขอบใจแกมากเลยนะมะนาว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาสัมภาษณ์งานของฉันแล้ว ถ้างั้นรบกวนแกช่วยเอารถของฉันไปจอดหน่อยได้ไหม
อืมได้สิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โห ทำไมชนจนหน้ารถหลุดออกมาขนาดนี้เนี่ย
คุณคือเจ้าของรถคันนี้เหรอคะ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของรถ
เขาค่ะ เขาเป็นคนขับรถมาชนรถของคุณ แล้วเขาคิดที่จะหนีด้วยนะคะ
เขาเป็นคนขับรถมาชนรถของผมงั้นเหรอ แล้วคุณล่ะ มาทำอะไรที่นี่
อ๋อ พอดีว่าฉันจะมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้นะคะ พอฉันมาถึงที่นี่ ฉันก็เห็นเขาชนรถของคุณแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันห้ามเขาไว้ เขาก็คงหนีไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
อ้าวนั้นทำไมแกถึงพูดแบบนี้ล่ะแกมาใส่ร้ายฉันทำไมอ่ะ
นี่แกพูดเรื่องอะไรของแก ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย แล้วอีกอย่างนะ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย คุณคะ คนที่ชนรถของคุณ ฉันก็บอกให้คุณรู้แล้ว พอดีว่าฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งาน ฉันขอตัวไปก่อนนะคะ คุณคะ คุณอย่าปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้หลุดไปง่ายๆนะคะ
เจ้านายครับ นี่มัน
ไม่เป็นไรหรอก เขาจะเข้าไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทของเราไม่ใช่หรอ
ผู้จัดการฟีฟ่าคะรบกวนช่วยเซ็นเอกสารให้ฉันหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการงั้นเหรอ คุณคะ
นี่คุณเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ ฉันก็มาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้พอดีเลย ไม่คิดว่าจะมาเจอคุณที่นี่ ฉันก็คิดว่าฉันทักคนผิดซะอีก อ๋อใช่สิ แล้วสุดท้ายเรื่องรถของคุณจัดการยังไงเหรอคะ ผู้หญิงคนนั้นเขาจ่ายค่าเสียหายให้คุณเท่าไหร่ล่ะ
ก็ไม่แพงหรอกครับ100,000 บาท
100,000 บาทงั้นเหรอ
แต่จะว่าไป ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ ผมก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ แถวนั้นก็ไม่มีกล้องวงจรปิดพอดี เกิดว่าไม่ได้คุณขึ้นมาเนี่ย ผมก็คงไม่รู้ ว่าใครมาชนรถของผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไร เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ฉันสมควรทำอยู่แล้ว ฉันยอมไม่ได้หรอกนะคะ กับคนที่จะหนีความรับผิดชอบแบบเขา แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ฉันเกือบมาสัมภาษณ์งานสายเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่าผมติดหนี้บุญคุณของคุณอยู่ ต่อไปถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอยากให้ผมช่วยเนี่ย คุณก็บอกผมได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
คุณมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้พอดีไม่ใช่หรอครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปเจอท่านประธานของบริษัทนี้ดีไหมครับ
เออ แบบนี้มันคงไม่ดีหรอกมั้งคะ
คุณไปเอาผมเถอะครับ
ค่ะ นี่มะนาว
ท่านประธานครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณสัมภาษณ์งานไม่ผ่าน
นี่แกคิดจะแก้แค้นฉันงั้นเหรอ
ใช่ แล้วจะทำไมล่ะ รอให้เธอก้าวขึ้นมาถึงตำแหน่งของฉันก่อน เธอถึงจะมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ในการตัดสินใจของฉัน
นี่มะนาว ถ้าเทียบกับประสบการณ์แล้วก็ความสามารถของฉันแล้วก็ ฉันสามารถหางานได้ดีกว่าบริษัทนี้แน่นอน
เดี๋ยวก่อน
ทำไม รู้สึกเสียดายฉันงั้นเหรอ ถ้าอยากให้ฉันทำงานที่บริษัทนี้ก็ได้นะ แต่แกต้องเพิ่มเงินเดือนให้ฉัน1 เท่าตัวกันแล้วกัน
นี่ เธอเอาความมั่นใจของเธอมาจากไหน เธอเชื่อไหม ฉันพูดแค่คำเดียว ก็สามารถทำให้เธอไม่มีโอกาสในการทำงานสายงานนี้ได้เลยนะ
นี่แก
ฉันแค่มีเรื่องจะบอกเธอเรื่องนึง ว่ารถคันที่เธอชนเมื่อกี้ มันเป็นรถของฉันเอง ค่าซ่อม 100,000 บาท ค่าเสียหายทั้งหมด เธอต้องเป็นคนรับผิดชอบ ฉันให้เวลาเธอภายใน7 วัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่สามารถหาเงินมาชดใช้ให้กับฉันได้ เราก็เจอกันในชั้นศาลกันแล้วกัน